สวัสดีครับเจมาโตะครับวันนี้เรากลับมาพร้อมกับของฟรีนะครับซึ่งบางคนอาจจะเห็นแล้วเพราะมันขึ้นกิจกรรมภายในเกมแล้วนะครับ แล้วก็บางคนถ้าไม่เห็นก็ไปดูเองซะทุยไม่ใช่ก็มาดูคลิปได้ครับจะอธิบายให้ฟังแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เพราะมันเยอะขี้เกียจนะครับเอาเป็นว่าของฟรีกิจกรรม Rampage หรือว่ากิจกรรมคนคลั่งปัจฉิมบทมาแล้วนะกิจกรรมนี้ความจริงก็เริ่มไปแล้วแหละนะครับน้องก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเคาน์ดาวน์บอกระยะเวลาอยู่ที่ด้านล่างซ้ายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเวลาที่อยากรู้ว่ามีอะไรฟรีบ้างในกิจกรรมช่วงนี้นะครับกดไอคอนด้านล่างซ้ายเนี่ยเข้าไปดูซะกับอีกอันนึงที่กดได้ก็คือตัวเขียนว่ากิจกรรมนะครับแล้วก็ไล่ดูให้หมดเลยนะครับว่า มีอะไรฟรีบ้างนะครับมีอะไรฟรีบ้างก็เข้าไปดูได้ช่วงนี้ก็จะมี Free Fire Add-on นะครับนี่ก็ฟรี นะ แล้วก็มี กิจกรรม เนี่ย คนคลั่งเนี่ยฟรีนะครับซึ่งก็กิจกรรมหลักๆก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกจะอยู่ในอันนี้เรียกว่าหน้ากิจกรรมพิเศษแล้วกันนะครับนั่นนี้ก็ไม่มีอะไรน้องก็ไปเล่นเก็บโทเค็นนะครับแล้วโทเค็นมากดใส่เนี่ยกดใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับทำภารกิจรายวันรับโทเค็นรับโทเค็น เล่นลงเล่นเกมโหมดทั่วไปก็ได้โหมด สี่ สี่ก็ได้รับโทเค็นนะมาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเงี้ยใส่เข้าไปนะมีแต้มขึ้นแต้มขึ้นนะครับแต้มขึ้นนี้ ก็จะได้ของพวกนี้นะครับก็จะมีภาพพื้นหลัง นะครับของปีนี้นะครับมีภาพโปรไฟล์ของปีนี้นะครับมีทรงผมอันนี้ทรงผมของเก่า นะ ใส่ได้สองเพศ แล้วก็ มีอันนี้ทรงผมของเก่าอีกปีหนึ่งใส่ได้สองเพศเช่นเดียวกันนะครับ นี่ แล้วก็มี skin นกนะอันนี้ของใหม่ นี่เท่ ตีมันจะเป็นแบบ หมึกๆอ่ะเหมือนพู่กันจีนอะไรประมาณนั้น ครับอ๋อมีแจกปืนด้วยตัวนี้นะครับดีมากนะครับเป็น Barrett ที่บวกเจาะเกราะสองยิงแรงมากๆบวกความเร็วในการ reload หนึ่งก็คือตอนมันจะไวขึ้นนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไปไม่ค่อยมีผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้ถือปืนในวิ่งอยู่แล้วนะครับอย่างมากก็ snap ยิงเพราะฉะนั้นก็ โหดเลยนะครับสำหรับ Barrett ตัวนี้แล้วก็ ถ้าน้องเก็บ ในหลายๆกิจกรรมของช่วง Rampage เนี้ยรวมกันเนี่ยก็น่าจะได้ปืนถาวรนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับปืนเนี่ยมันจะมี หลอดอยู่นะครับถ้าน้องเก็บสะสมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็นถาวรนะครับ หนึ่งวันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีลดมีแต่เพิ่มนะครับสมมติว่าน้องได้ไปห้าวันแล้วน้องใช้เหลือสี่วันเนี่ย พอได้อีกห้าวันก็เปอร์เซ็นต์ก็เป็นห้าบวกห้านะมันจะไม่ได้เป็นสี่บวกห้าเพราะฉะนั้นก็สะสมไปเรื่อยถาวรแน่นอน นะ อ่ากิจกรรมอื่นนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ก็มี login เข้ามาไอ้ยี่สิบหก login เข้ามานะครับ เพื่อรับตัวตั๋วกาชาใหม่ได้นะครับไอ้สองอันนี้ไม่เป็นไรนี่ของขายอย่าไปสนใจมันนะครับอันนี้ของฟรี นะ นอกจากนั้นนะครับมีกิจกรรมอะไรอีกสามารถดูได้เลยตรงนี้ปฏิทินกิจกรรมนะครับ ไล่มา หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าแบบของที่เราแบบ เน้นๆว่าแบบเฮ้ยของนี้มันเด็ดนะเว้ยอย่าลืมเข้าไปเอา แล้วก็อันนี้จะเป็นของแบบรวมๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นี่ก็ไล่ให้ดู อันแรกก็คือเป็นหน้ากิจกรรมเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูแหละนะครับอันที่สอง ครับแลนอันที่สามนี่อันนี้ไม่เกี่ยว นี่อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ ภารกิจตามนี้เลยนะครับสังหารศัตรูเล่นยี่สิบสี่สิบนาทีชุบชีวิตเพื่อนเล่นกับเพื่อน top สามหมดจนดับอะไรเงี้ยแล้วก็ได้โทเค็นมาจากนั้นก็เอาโทเค็นมาแลกของพวกนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ไปรีวิวชุดผู้หญิงให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับสวยดีตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรเลย login เข้ามารับตั๋วสร้างห้องไปแล้วก็ เล่นเกมกลับอันนี้ไปสิบห้าวันนะครับโอ้โหสบาย ดาวน์โหลดใหม่ด้วยของอันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับเป็นภาพโปรไฟล์กับพื้นหลังแล้วก็ทรงผม ทรงผมอันนี้ก็ใส่ได้สองเพศเหมือนกัน เวลหนึ่งก็จะแบบ เฟียวๆนิดนึง นี่ พอเวลสูงเริ่มเป็นซามูไรทรงผมซามูไรอย่างเท่ นี่ เวลศูนย์เวลศูนย์คือไม่ไม่มีหมวกนะครับอันนี้คือตอนเราใส่หมวกหนึ่งมันจะกลายเป็นแบบนี้ นี่คือตอนใส่หมวกสอง แล้วก็นี้ตอนใส่หมวกสามหมวกสี่ เป็นไงเท่ไหม นะเดี๋ยวเปิดภาพโปรไฟล์ให้ดูกันดีกว่า นะ เออ เดี๋ยววะ งงแต่งตัว โปรไฟล์ ก็จะมีอันนี้นะครับ กับพื้นหลัง นี้นี่ มีอันนี้แรมเพจกับอันนี้ใน ใช้นี้ดีกว่าเท่ อยากได้ใช่ไหม รอไปอันนี้ นะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวชุด รีวิวอย่างอื่นหน่อยดีกว่า มีอีกนะครับ มีอีก เยอะแยะมากมาย อืม ขอดูแป๊บขอดูโพยก่อน ชึบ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  อ่า มีร่มชูชีพนะครับ ของ Rampage ก็เป็นลายนี้นี่อันนี้ไม่ยากก็คือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงวันที่สองนะครับยี่สิบแปดถึงหนึ่งแหละเพราะมันจบวันที่สองตอนที่สามห้าเก้านะครับก็คิดว่าเป็นยี่สิบแปดถึงหนึ่งกันเข้ามาแล้วก็เดินทางให้ครบ ห้าพัน เมตรก็ได้ไปเลยร่มอันนี้ก็เทยู นะครับ แล้วก็นอกจากร่มอันนี้แล้วนะถ้าเกิดน้องเดินทางครบ เจ็ดพันห้าร้อย เมตรเนี่ยจะได้ skin อาวุธซึ่งเป็นของเก่านะครับอันนี้ก็เป็นตัว My Weapon เก่าของ Rampage นี่ตัวนี้ Storm Basher นะครับ ต่อมา ต่อมา อืม นี่ดีกว่า มีแจกตัว ตัว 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 เขาเรียกว่า มีดนะครับ เล่นโหมด ทั่วไป เอ้ย เล่นโหมดโดดร่มนะครับ ให้ครบ สิบห้า เกมนะครับ น้องก็จะได้ตัว นี้ไปเลย หาก่อนนะ ถูกไหม สิบห้า เกม ขอดูแป๊บ ขอดูโพยแป๊บ ใช่ โหมดโดดร่ม สิบห้า เกม วันที่ สามสิบ ถึงวันที่สาม นะครับ สามสิบ ถึงสาม จะได้เป็นมีดหัวตัดตัวใหม่ ของ Rampage อันนี้ นี่ เอฟเฟกต์โคตรเท่ดูดิ เอฟเฟกต์เป็นแบบหมึกๆ นะ นี่สิบห้า เกม แล้วก็ตะกี้บอกว่าค้างรีวิวชุดอยู่ใช่ไหม ชุดเอาไปดู ชุดสวยนะครับ รอบนี้ของผู้หญิง ส่วนของผู้ชายก็รอเดี๋ยวมาขาย จึง อันนี้ Rampage สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีสี่ชิ้นด้วยกัน อันนี้หมุนให้ดูไกลๆ ก็หมุนให้ดูใกล้ๆ part แรก part เสื้อ พี่ว่าเสื้อสวยรอบนี้ ดูแบบไม่เวอร์วังอลังการเกินไป ดูแบบชิคๆ นี้กางเกง นะครับ ไม่ค่อยชอบไป รองเท้าธรรมดาธรรมดา แล้วก็ทรงผม ทรงผมก็เท่อยู่ แต่ว่าพี่ว่าทรงผมที่เป็นซามูไรเท่กว่า อันนั้นผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ตามนี้ประมาณนี้นะครับ ก็กิจกรรมคนคลั่งของก็มี
I'm all adrenaline.
เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปเล่นกิจกรรมได้สำหรับคนที่เป็นสายฟรี ส่วนใครที่เป็นสายเติมอยากเติมก็เก็บตังค์เติมไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย